วัดศรีชุมในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยมีการวางผังแปลกกว่าวัดทั่วไป ที่ใช้มณฑปที่มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ประดิษฐานเป็นประธานของวัด เปรียบเป็นอุเทสิกะเจดีย์และมีพระวิหารต่อออกมาแบบที่นิยมในสมัยสุโขทัย นักโบราณคดีให้ความเห็นว่ามณฑปสร้างโดยมีคติว่าเป็นพระคันธกุฎีคือเป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาล ขนาดเพียงประดิษฐานพระพุทธรูปซึ่งคือพระอาจนะได้พอดี มณฑปมีขนาดใหญ่และผนังมีความหนามุมทั้งสี่ก่ออิฐเสริมความแข็งแรงซ้อนต่อออกมาคล้ายการทำผนังย่อมุม ช่องประตูสูงมองเห็นองค์พระได้จากที่ไกล ปัจจุบันยอดพระมณฑปได้พังทลายหมดแล้วกลายเป็นศาสนสถานกลางแจ้งที่เป็นมรดกสำคัญทางประวัติศาสตร์ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย